สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ผมบูมจักรเพชรครับวันนี้ เรามาปฏิบัติหน้าที่กันตั้งแต่เช้าเลยครับเป็นงานประกวดพระเครื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีนี้และเป็นงานที่ทุกคนรอคอยเลยก็ว่าได้ซึ่งวันนี้ผมบูมจักรเพชรมาปรากฏตัวในงานนี้แน่นอนสำหรับงานประกวดพระเครื่องที่จัดที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพราน วันนี้เป็นวันเสาร์ครับตอนนี้อยู่กันที่เวลาประมาณตีห้าเขาว่าวันว่ากันว่าตีห้าเนี่ยประตูเปิดแล้วสมัยก่อนเนี่ยนะครับผมมางานสามพรานเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามากันตั้งแต่ตีสองตีสามหรือเที่ยงคืนเลยกันก็ก็มีนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเปิดประตูเวลาไม่พร้อมกันเข้าเวลาไม่พร้อมกัน นะครับแต่วันนี้ก็อาจจะเป็นกฎใหม่ซึ่งทำให้นักเล่นพระได้ มีความลุ้นพร้อมๆกันผมว่ามันก็สนุกดี นะครับส่วนวันนี้เดี๋ยวผมว่ารถเนี่ยมากันเยอะมากแล้วแล้วก็เซเลบวงการพระเครื่องมากมาย หลายๆคนหลายๆท่านเนี่ยก็มากันแน่นอนสำหรับงานนี้ซึ่งใครที่ติดตามช่องของผมเนี่ยก็จะได้เห็นเลยเลยว่าวันนี้มีพระเครื่องและบุคคลใครน่าสนใจและได้เจอใครบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับ บุคคลในตำนานทั้งหลายกันแล้วก็ไปดูบรรยากาศงานสามพรานสดๆกันนะครับผม มานี่ก่อนฮะ ลุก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 
เพิ่งเพิ่งมาเพิ่งมาถึง
นี่นี่มึงมึงชื่ออะไรเนี่ย
เต็มครับ
เดฟบางมด
มีกาแฟ
วันนี้เดินเดินยังฮะ
ยังเลยรอไฟเปิดอยู่
รอไฟอุ้ยเปิดกี่โมงเนี่ย
ตีห้ามั้ง
เหรอฮะ
มีห้าที
อีกห้านาที นี่เซียนพระระดับ ประเทศเดี๋ยวเราไปเดินพบปะกันวันนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตเดินเข้างานเลยแล้วกันนะไป เป็นไงฮะทุกคนได้เห็นบรรยากาศการทำงานของผู้คนที่เรียกว่าเป็นนักเดินสายเช่าพระ ผมยังไม่มีไอเดียเลยว่าผมจะเช่าอะไรวันนี้แต่ว่า วันนี้เชื่อว่าต้องได้ติดไม้ติดมือกลับบ้านสักองค์นะครับไป สวัสดีพี่น้อย
เอาครับน้องบูมดีครับ
โอ้ยขอแวะแผงนี้หน่อย
มาแต่เช้าเลยครับ
วันนี้คือปรมาจารย์ใหญ่สายพระหล่อและพระผงและพระเนื้อดินนะครับ
ที่ไม่ถึงขนาดนั้นว่าจันบูม
ไอ้ยี่ผมมั่นใจเลยว่าพี่ผมเก่ง พี่มีอะไรทุบผมบ้าง
ต้องเลือกตามโชว์รูมเลย
คุณเลือกตามโชว์รูมเลยใช่ไหมเลือกตามโชว์รูมของเราเลย ยักษ์เท่าไหร่
สี่พอดี
ทองหน้า สามสิบสี่
ไม่ได้
สามสิบห้า ได้เท่าไหร่ลดเท่าไหร่ เน็ตมาเร็วลูกพี่เร็ว
เอาสี่เอาสามที่หก
สามสิบหกนะสามเจ็ดนะสามเจ็ดนะ โอเคจบหนึ่งองค์ละ วันนี้ขอประเดิมแพงแรกก่อน ลำดีพี่ขอบคุณครับ ไปครับเดินต่อ
จักรเพชร
โอ้โทษจอมขมังเวทขอลูกพี่ผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอออกช่องผมเลยครับมาดูหน่อยครับ มีพระอะไรบ้างครับเอ้ยเอ้ยลำบัวลอยลำบัวลอย
ลุยเลย จัด อ้าวจัดจัดนี่จัดข้างนะ
เท่าไหร่ โอ้ยเท่าไหร่อะ
เอาไป เอายี่แปด เอฟ ซี เอฟ ซี
เอฟ ซี เลยเหรอ เฮ้ยยี่ห้าไม่ได้เหรอ
นี่ไงจันบูมใส่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คำเดียวยี่สิบเจ็ด
โอ้มึงอืม
อืมเชื่อมือดิโอ
อ่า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 จะซื้อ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 
้ รู้เรื่องโอ้โหมาถึงประเดิม
โดนอีกแล้ว ประเดิมประเดิมโดนอีกแล้ว
บูมจักรเพชร เดี๋ยวเดี๋ยวจัดถ่ายถ่ายรูปหน่อยให้เมียให้เมียถ่ายรูปหน่อย
อุ้ยสวัสดีครับอุ้ยลูกพี่
นี่นี่นี่
สวัสดีครับพี่วิรัต
อ้าว
โอ้โห
โอ
วันน้ี้ วันนี้ปรมาจารย์ใหญ่ที่วันนี้โด่งดังในช่องรีวของผมไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ ผมขอขอบคุณพี่วิรัต
โอ้โหบูมมาแต่เช้าเลย
มาแต่เช้าเลยวันนี้มีอะไรขอทุบน้องสักหนึ่งองค์
เนี่ยผมเพิ่ง ผมเพิ่งจะมาเรียงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเดินส่องแล้วเนี่ย
โอ้ วันนี้ต้องไปเดินส่องแล้วใช่ไหมพี่วันนี้
ใช่ครับเตรียมมาเดินส่องเตรียมไปเช้าแล้ว
ขุนส่องกี่ปีแล้วนะครับเราเดินแบบนี้มากี่ปีแล้วนะฮะ
ผมเล่นมาตั้งสี่สิบปีแล้วเลยไม่ขาย
สนามนี้นี่ชินแล้ว
ใช่ครับ
เดินทุกซอกทุกมุมแล้ว
เนี่ยพี่ใหญ่ก็กล้องเตรียมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรียงเสร็จ
นะครับ ใน กล้องไซส์ตัวหนึ่ง
ล็อกตู้เดี๋ยวก็ไปแล้ว
เดี๋ยวไปแล้วนี่ลูกพี่ วันนี้อยากได้หลวงพ่อยงยุทธครับผม
<laughs> อ้าวดูบูม
เท่าไหร่ดีครับเนี่ยลูกพี่
อ่าบูมสามพันพอ
โอเคเอาอย่างอื่นด้วย โอ้นี่นี่นี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อแดงวัดใหญ่นี่ นี่ มีอะไรอีกดี
พ่อสำเนียงคู่นี้มันคู่นี้มันทุนมันสามหมื่น
ต้องเป็นคู่ใช่ปะ
อืมมันมาใหญ่กว่าเล็ก ซื้อเจมมา
หนึ่งเดียว
หนึ่งรุ่นแรกเลยนะ
แล้วล็อกเก็ตล่ะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อภาษี
โอเคอันนี้ อันนี้มีคนต่อหกหมื่นห้าเอาแปดหมื่น
เอางี้แล้วกันนะ
เปิดให้บูมดู
เจ็ดหมื่นได้ไหม
อยากให้บูมดู
เจ็ดหมื่นได้ไหม
บูมดูก่อนบูมดู
เจ็ดหมื่นได้ไหมเอาเจ็ดสิบห้า
ใช่
รู้เรื่อง
จัด
ได้เสีย
<laughs>
อีอี วันนี้ขอบุกอาจารย์วิรัตท่าพระจันทร์ นะครับโอเคดูเลยครับทุกคน วิรัตท่าพระจันทร์ชื่อนี้คือตำนานจริงๆนะครับวันนี้ผมมีโอกาสได้ปะทะอีกสักหนึ่งครั้งเดี๋ยวรอผู้ยิ่งใหญ่
อ่า
มากบารมีเดี๋ยวรอมาปะทะของเฮียดีกว่าแต่แปดโมงครึ่งเรียบร้อยครับพี่วิรัตครับ
แปดโมงครึ่งแปดโมงครึ่ง นั้นหมื่นหนึ่ง โอเคขอบคุณมากบูมขอบคุณครับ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 
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวขอเดินเที่ยวก่อนนะครับ
เอาเชิญครับเชิญ
มันไม่ได้นานๆทีมันจะมีเว้ยคืองานแบบนี้สมัยก่อนทุกคนตั้งตารอเว้ยทุกคน คือคนที่จะเข้ามาหาของในสนามเนี่ยหวังว่าทุกคนจะได้เปลี่ยนแลกเปลี่ยนความรู้กันมากมายนี่คือสนามพระเป็นของจริงบรรยากาศในการซื้อขายข้างหลังนี่ก็มีการซื้อขายกันตั้งแต่เช้าเลยครับแล้วก็ คนตั้งหน้าตั้งตาเดินผมเห็นเด็กรุ่นใหม่ๆรุ่นน้องเนี่ยมาเดินกันเยอะแล้วหลายคนที่นี่มีขายอุปกรณ์งานประกวดอุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องพระหนังสือพระ แล้วก็มี แผงจรยุทธ์ที่เป็นแผงที่สามารถมีทั้งเก๊ทั้งแท้สามารถเข้ามาเลือกสรรแล้วก็ตาดีได้ตาร้ายเสียในสนามแผงจรยุทธ์แบบนี้ซึ่งมันก็ยังมีความยากอยู่ในนั้นอยู่ถามว่าคนที่มาเก็บประสบการณ์ที่นี่ก็ ก็เป็นเซียนชั้นนำของประเทศหลายๆคนที่เดินเก็บประสบการณ์มาจนเป็นเซียนระดับประเทศเป็นชั้นแนวหน้าก็คือเกิดจากการผ่านสนามแบบนี้ทั้งหมดนี่คือสิ่งที่สำคัญของการเล่นพระ แล้วก็ชีวิตจริงของคนที่เป็นคนสังคมวงการพระเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขา มีแรงสู้กันทุกคนเลยนะครับเป็นพวกพี่ๆผู้ชายหลายๆท่านเนี่ยต้องบอกตรงว่าร้อยละแปดสิบก็จะเป็นผู้ชายซะมากในอาชีพอาชีพเซียนพระ แล้วก็ซื้อขายพระเครื่องนะครับยังไงก็เดี๋ยวเราเดินต่อตอนฟ้าสางที่สามพรานกันครับ มีอะไรให้เช่าบ้าง สวัสดีพี่ใหม่ ปากน้าประแสเท่าไหร่
เสีย เสียนึกยังไงมาวะเนี่ย
วันนี้จะมาถ่ายคลิปคุณใหม่นี่แหละครับ
พูดไป
เท่าไหร่ครับเนี่ย
เอาสิบห้าได้สิบ
อาจารย์ขอบคุณครับ
ครับ
อันนี้ ติดตามได้ใน Facebook ใหม่ พระประแดง ไหนไหนแผงพี่อะ
นี่โอ้ยตัวตัวน้องเนี่ย
เนี่ย อ๋ออยู่กับน้อง
แหม
นี่สวัสดีคุณแอร์เมืองทนนะครับนี่
สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่แอร์มีอะไรแบ่งผมบ้างวันนี้
มัน
เหรียญหน้าเกี้ยวดีกว่ามาเท่าไหร่
หน้าเกี้ยวมันจะ
ผิวเหรอ
อ่า
เดี๋ยวขอดูอย่างอื่นหน่อยซิมีอะไรบ้างแนะนำ
เนี่ยมันมีพวก พระจงปู่ทวดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาปู่ทวดดีกว่า
ยังไงคนกันโหนี่เกสาโล
มีเม็ดแตง
ไปทุ่งสมอมายัง
อันนี้หมื่นกว่า
อี ไปไปมาแล้วไปไหว้มาแล้วไปทำ
นี่ไงคู่นี้เลย
หรอกี่แพงอะดิ
ไม่แพงดิสำหรับบูม
โอ้พระท่านแพงแล้วว่ะดี
ลองดูราคาก่อน
มาเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้เอาสิบห้า
อันนั้นเหรอ
เออแสนห้านี้สิบสอง
โอ้ยนี่คือ
ทุ่งสมอถ้าไปไหว้ก็ต้องมี
ที่ที่สุดที่สุดของสายแล้วล่ะเอาจริง
แต่นี่เขาเล่นกันสองแสนกว่านะ
ๆอยู่ที่มือเลย
ลองดูตัวอยู่ที่มือเลย
ขอดูขอดู
อันนี้หน้าเทวดา
เอาเทวดาก็ได้ครับอาจารย์ อุดหนุนจานหน่อย
อันนี้เทวดาเอาเจ็ดพันห้าครับ
โอเค ลดได้เท่าไหร่ ลดได้ไหม
ลดไปห้าร้อยแล้วกันครับอาจารย์
โอเคครับเจ็ดพันจบ ขอขอส่องอันนี้ฟรีหน่อยดิ อาจารย์ขอส่องฟรีนี้สิอันนี้จบจบอันนี้จบ โอ้ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นไอ้ดูขนดูดึงกันดีกว่า
ต้องไปบุกร้านบูมแล้ว
เออวันหลังว่ามาเที่ยวดิพี่ อ๋อมันดำหน่อย เอาเท่าไหร่ครับอาจารย์
อันนี้สี่หมื่นครับ
สามสิบห้า
เอาเอาเอาสามแปดครับ
สามเจ็ดแล้วกัน
จัดจัดไปครับจัดไปจำทุนไม่ได้เรื่องเรื่อง
จัดมาสององค์แล้วโอเค เดี๋ยวโอนตามขอเลขบัญชีหน่อยครับอาจารย์
ครับ
เดี๋ยวผมโอนคุณครับ
ครับ
สายเต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองคนนี้ผมมั่นใจว่าหนึ่งใน top five แล้วนะครับ ผมมั่นใจอาจารย์แอร์พระกรุงเทพผมมั่นใจว่านี่คืออาจารย์ครับ คุ้นคุ้นเออวันนี้มาเช้า
เช้าเลยเหรอ
ขายไปก่อน
เช้าไปนะ
ขายไปก่อนเดี๋ยวมาเที่ยว แผงนี้ อ้อมน้อย อะไรอ่ะ เอาอะไรวะ
โอ้ วันนี้มามามาเดินเลยเหรอ
นี่อะไร มาเดินถ่ายคลิปเล่นๆมีอะไรได้อะไรยัง อ่ะ
F เอฟ ซี เขาครับ เอฟ ซี เขาตัวตัว
เฮ้ยผมคุณเจ้าเชียงใหม่คุณต้องมาออกอันนี้กับผมนะคุณอย่าลืมนะคุณอะไรวะคุณคุณต้องต้องเผยแพร่อะไรให้ผมวะ
คู่ครับ
แมงผู้แมลงผู้คำ ที่ทุกคนต้องรู้จักว่า สร้างยังไง
อ่าสร้างไงใช่ไหมอ่าตัวจริงเป็นยังไง
แล้วก็ เออแล้วก็สมัยก่อนใช้ทำอะไรแล้วก็
อ่าได้ครับ
คนเอาไปบูชา มีแบบจะพูดยังไงมีประสบการณ์กันประมาณด้านไหนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยมาขยายความกันนะ
อืม อ่าได้ครับได้ครับ
อันนี้คือสายตรงเครื่องรางที่ทุกวันนี้บอกตรงว่าเป็นมือแกะยันของประเทศไทยไปแล้วคนนี้ เดี๋ยวเดินก่อนครับผม
โอเคครับโอเคครับสวัสดีครับ
นี่คือสายตรงพญาครุฑไปแล้วนะวันนี้ เฮ้ยสมัยก่อนเล่นพระเปิด วันนี้เล่นพญาครุฑนำแล้ว
ครับ
เพราะอะไรครับทำไมถึงมีความชอบในองค์พญาครุฑครับ
พอเข้าไปศึกษาแบบจริงจังอะ ผมว่ามัน เป็นศาสตร์ที่แบบต้องค้นหาจริง ๆ นะ
ในองค์ของพญาครุฑ
ใช่ ใช่ครับ
ที่หลวงพ่อสร้างหรือว่าองค์อื่นด้วยหรือว่า
ทั้งหมดครับ
ทั้งหมด
ครับ แต่ละวัดก็มีศาสตร์ของเขา
มีการปลุกเสกที่ไม่เหมือนกันว่าง่ายๆเหอะหรือว่ามีการเชิญ
ใช่ครับ ใช่ๆๆ
ที่ไม่เหมือนกัน
ที่ไปที่มาของแต่ละวัดไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน วันนี้เล่นเข้าไปถึงแล้วเนี่ย เล่าให้ฟังหน่อยสิ ว่า อินไปถึงจุดไหนแล้ว แล้วพระเครื่องที่เราได้มาในแต่ละองค์เนี่ย ความยากง่ายในการพิจารณาวันนี้แล้วที่เป็นของเก๊เนี่ย มันยากแค่ไหนสำหรับพญาครุฑ
เป็นสไตล์พระหล่อดีกว่า
เป็นพระหล่อฉีด
ใช่ พระหล่อฉีดที่ เราต้องเข้าใจพิมพ์ เข้าใจวรรณะของปีที่สร้าง มันมันไม่เหมือนพระปี
ครับ
สองสี่ กว่า พระยุค สองหก สองเจ็ด สามหก สามเจ็ด มันไม่ลึกขนาดนั้นครับ
อืมมันจะไม่ได้ลึกขึ้นเหมือนพระเก่า
ใช่แต่ละ อันดับแรกมันต้องแม่นพิมพ์แม่นโค้ด มันเหมาะกับคนรุ่นใหม่
อืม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 ถ้าคนรุ่นใหม่ดูโค้ดเป็น
ถูกไหม โค้ดเลขพิมพ์ จบ
ก็จะจบ
มันไม่ต้องไปศึกษาถึงพระร้อยปีครับ พระมันหลัก สามสิบ ปี
อืม
ง่ายสุด
แต่วันนี้ราคาดีดแพงกว่าพระเก่าร้อยปีไปแล้วนะ
ใช่ครับแซง แซงแซง
บางอย่าง
เอาเป็นว่าน่าจะ นำพุทธรุ่นแรกของประเทศไทยไปแล้ว
ถูกต้อง คือเป็นอันดับหนึ่งไปแล้ว แล้วก็พูดตรงๆว่าถ้าพี่เป็นคนเช่าในวันนี้ก็ต้องละเอียดมากที่จะส่งงานให้ลูกค้า
ใช่ครับ เพราะว่า พอพอมาถึงจุดเนี้ย พอเริ่มมีโต๊ะในงานประกวดอะ ของเก๊ก็ตามมาแบบหายใจรดต้นคอ
แบบ ติดกัน
ใช่
ในทุกๆรุ่น
ใช่ครับ รุ่นยอดนิยมทั้งหมดอะสามรุ่น เก๊มันก็
ทำดีขึ้นเรื่อยๆวันนี้ได้ความรู้จากพี่จุมพลพี่จุมพลเป็นคนที่มีสไตล์
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่จุม อันนี้คือโหน่งนะครับซึ่งเล่นหลวงพ่อสุดเป็นหลักแล้วก็
หลวงพ่อสุดวัดกะหลง
สาย
สายสมุทรสาครครับ
สมุทรสาครพี่ตีสวัสดีครับนี่ก็อีกคนนึงนักเล่นสายเดินสายปทุมพี่ตีตอนนี้มีอะไรเคลื่อนไหวในสนาม
ไม่ได้ติดมาเลย
ไม่ได้ติดมันเลยครับ
ไม่ได้เจอบู
พระปทุม
คิดถึงคิดถึงคิดถึง
พระปทุมโอเคไหมพี่ได้เรื่อยๆนะ
ได้เรื่อยๆลึกๆได้
ได้ครับมีอะไรใครติดต่อพระ อยากสายปทุมเนี่ยติดต่อพี่ตีปทุมได้แล้วก็ของคุณโหน่งเป็นคนที่บุคลากรคุณภาพที่เดินสายเดินซื้อกันจริงๆอ่ะแล้วก็มีพระแล้วก็มีพระหมุนเวียนกันจริงๆถามว่าบางทีมีใบสั่งมาในสายของคุณอ่ะผมมั่นใจเลยว่า เอฟ ซี ผมจะต้องไปหาคุณแน่นอน เนี่ยประมาณนี้ใช่ทั้งคู่ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปด้วยวะ
อันนี้เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่
สุดยอดเลย
สาม
นี่อาจารย์บอยคลองสี่นะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเรามาดูแผงจอลืดของอาจารย์บอยหน่อยดิเฮ้ยพ่อเต๋เยอะเว้ยวันนี้เว้ย มาเว้ยพื้นที่เว้ยไหนส่องไฟหน่อยเว้ยนางกวักอะสวยไหม
นางกวักน่ารัก
ไม่ไม่จี๊ดเหรอแต่ว่า
เอาสองหมื่นอาจารย์
สวยสวย พอน่ารักใช่ปะ
น่ารัก แต่ว่าก็เรียบร้อยดี
เราได้เท่าไหร่อาจารย์
เปิดคนอื่นยี่ห้าอาจารย์
เออมึงเอากูยี่สิบใช่ไหมโอเคใส่ถุง ใส่ถุงเอาสิวะ
เอาใช่ไหมอาจารย์โอเค ขอบคุณมากครับ
อุดหนุนอาจารย์บอยคลองสี่เขาสักหน่อย
นี่ครับ
เขาเป็น
ขอบคุณครับอาจารย์เฮงๆครับ
พูดตรงๆนะเขาดูพ่อเต๋ขาดสุดๆเลย เดี๋ยวขอเลขบัญชีหน่อยครับอาจารย์ครับ
เอาเป็นไทยพาณิชย์
เรียบร้อยแล้วเก็บพระก่อนบอย ติดต่อทาง Facebook ภูวดลมาลายจิตได้เลยนะครับใครที่อยากจะเช่าพ่อเต๋
เฟซบุ๊ก บอยคลองสี่
บอยคลองสี่นะครับผม
ขอบคุณมากอาจารย์เฮงๆ
ได้ครับ คุณกู๊ดสวัสดีครับเฮ้ยโอ้โหสวัสดีครับ แผงนี้ขอดูหน่อย ขอดูไฟหน่อยดิ
หน้าลายเลยน้องชาย
วันนี้น้อง น้องชายหน้าลายอย่างเดียวไว้พี่ตั้มมาบุกผมดีกว่าวันนี้ผมไฟมืด เจอกันที่ร้านนะจ๊ะ
เฮงๆน้องชาย
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ย โอ้ยเอ้ยเท่าไหร่เท่าไหร่อันนี้เอาคืน
อันนี้ไม่ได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 ้
เอ้ย เอ้ยโอ้โห
นี่เฮงเฮงนี่เคาะหัวไปแล้วเฮงเฮง
เอ้ยขายไปยังอ่ะ
เอาไม่ขาย
ขายขายดียังขายดียัง
ดีดีดีแล้วเดี๋ยวขายเยอะแล้ว
อันนี้เอาเอาพ่อหล่อมาก่อนเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
ห้าใช่ไหม
สี่พัน
ห้าเนี่ย
ไม่เอา
ครึ่งทาง โต๊ะเด้
เท่าไหร่
สี่สิบห้า
แพงไป
สี่สิบห้า
สี่พัน
จัวจัว
ไม่เอา
สี่ห้าเก้า
สี่
เก้าสี่ห้าเก้าพอดีเฮงเฮงน้อง
โอ้ เออ
thank you
ให้ให้ให้สี่พันห้าจ่ายให้หน่อยจ่ายให้หน่อยโอ้ด้วยเดี๋ยวเคลียร์ให้
โอเค เปิดบิน
โอ้ด้วยเปิดบิลก่อน อันนี้เพื่อหอมมาด้วยด้วยเท่าไหร่
หอมหอม
เท่าไหร่เท่าไหร่
อย่างพี่เอกมาสิบสองกูขอสิบสี่สองพัน
ดูฟอร์มแป๊บ
ได้ มันเดินอยู่แถวนี้แหละ
ดูง่ายดีแต่ว่าอยากได้ลึกนิดหน่อยนิดนึง
อยากได้ลึกๆนะเป็นลึกๆคนนี้ฮะ
อืมอยากได้แบบสินอ่ะแล้วแล้วถ้ายักษ์อะ
ยักษ์สามสิบห้าทองหมื่นกว่า
ขอดูยักษ์ก่อนดีกว่า มีรูปศัตรูพร้อมเลยเหรอ
ใช่ครับผม
อยากได้เนี้ย
ตอนนั้นไม่ได้โอ้น้องตั้งน้องให้มานี่เฮงทุกที่เลยนะ
ขายมาดิ จริงเหรอ
ที่เคาะมีบางคนจนบางคนที่นักนักเครื่องรางบอกว่าพี่โต้ก็ไม่ได้ขายไม่มาถามวันนี้
อ๋อคือเขารู้เลยว่าว่าแล้วก็เฮงมาตลอด
รู้เลยว่า เฮงตลอดเลย
ผมก็มีแต่วันนี้
นี่
ถ้าไม่มีเราไม่ใช่น้องพี่น้องกัน
สามหมื่น
มา
นี่ครับไอ้นี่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 ของเฮงนี่นี่โอ้โห
เฮงแน่นอน
นี่เก่งอันนี้หัววิชา
เออมึง ของจริงของจริงอันนี้ห่วงห่วงเจอกันพี่ต้อง
โอนโอนโอนให้พี่
โอนตังค์พี่ต้องให้พี่ต้องด้วยนะ
A few moments later.
คณะผู้จัดครับคณะผู้จัดงานขออนุญาตเฮียอ้วนครับ
ครับ
พรุ่งนี้คนต้องเยอะแน่นอนครับเฮีย
ก็วันนี้ก็วุ่นวายพอ
วันนี้ก็วุ่นวายพอแล้ววันนี้กี่โต๊ะครับประมาณคร่าวๆ
ประมาณสี่พันโต
สี่พันโต๊ะ วันนี้รายได้ทั้งหมดเข้าอะไรเป็นงานอะไร
ชมรมฮะ
เข้าชมรม
ครับเข้าชมรมพระเครื่องจังหวัดนครปฐม
จังหวัดนครปฐมซึ่งใครมีพระดีๆเด็ดๆงานนี้ต้องบอกตรงว่าเป็นงานอันดับหนึ่งแล้ว
ครับ
ของเมืองไทยซึ่งใครที่อยากจะเดินทางมาในวันพรุ่งนี้ต้องรีบมาและใครที่มีงานหน้าก็ติดตามข่าวสารจากทาง ได้ทางชมรมด้วยแล้วก็
ชมรม หรือทางนิตยสารพระท่าพระจันทร์
ซึ่งจัดได้ที่นี่ทั้งสองสองสองเวอร์ชันเลย
ใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณเฮียอ้วนครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ไป ก็หลังจากที่ผมได้เดินเช่าพระกันไปแล้วนะครับก็ได้พักทายรุ่นพี่ซึ่งอากาศวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะอึมครึมดี มีความร้อนๆนิดนึง แต่ก็ไม่ร้อนมากนะไม่ร้อนมากที่สุดนะครับ วันนี้เนี่ยผมได้เช่า ประหลัดขีกสอนนารายณ์หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะครับแล้วก็มีนางกวักหลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงามมี อะไรอีกนะหลวงพ่อโสธรหน้าเทวดา มี อีกหลายองค์นะตะกี้ที่เราเช่ากันผมจำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าผมก็ ตั้งใจที่จะเช่าไปฝาก เอฟ ซี แล้วก็คนที่บูชาต่อจากผมอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับวันนี้เดินทางทักทายได้บางบางจุดที่พอจะรู้จักแต่จริงๆอยากอยู่ถึงแปดโมงครึ่งแต่ก็ร้อนเนาะยังไงก็ขออนุญาตลากลับซึ่งได้ถ่ายคลิปนี้ไว้นะครับเพื่อที่จะให้เห็นว่าการทำงานของเซียนพระเนี่ยเริ่มกันต้นตั้งแต่เช้าบางคนบอกว่าทำไมถึงต้องเช้าพูดตรงๆเลยว่าเป็นการหากินคนขยันเนี่ยบางคนเขาก็อยากจะตื่นเช้ามาทำงานบางคนมาจากต่างจังหวัดตีสามตีสี่นี่คือความขยันของคนที่อยู่ในวงการพระแล้วก็มีกิมมิคที่ไม่สามารถ ถอยเสื่อมคลายไปบรรยากาศยิ่งมีคนมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งซึ่งก็เป็นบรรยากาศที่ต้องเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยจริงๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในงานประกวดพระครั้งหน้าพบกับบูมจักรเพชรอีกครั้งสวัสดีครับ